ครับผม มื้อนี้ก็เริ่มต้นคลิปใหม่ครับ ผมบ่ได้อันนี้คลิปหลายมื้อแล้วนะครับ ให้เบิ่งสวนแหน่ เบิ่งอันนี้แหน่บริเวณรอบข้างแหน่ครับ ว่าเป็นจั่งใดเด้อครับ เด้อ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า หม้องที่ว่าสูบน้ำหาปลาน่ะเป็นจั่งใด อันนี้บวบหอมนะครับ หน่วยเหนียวไว้พัน แซ่บแซ่บ หน่วยบักใหญ่เลยครับ เห็นบ่พุ่นน่ะ โอ้ หน่วยพันธุ์มัน ได้ทำเงินไปแล้วครับ บวบหอม แซ่บหลาย หวานหวาน กินแล้วธรรมชาติพี่หน่วยหนึ่งอยู่ทางล่าง เห็นไว้ใต้ใบมะกอก เนี่ยครับ โอ้ คันอยากกินพืชผักธรรมชาติปลอดสารก็ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ สวนเฮ็ดแบบนี้นะครับ ได้กินแท้ ผมได้กินแล้ว แล้วก็รู้แล้วว่าผักปลอดสารมันมีรสชาติเป็นจั่งใด มันหวานครับ มันแซ่บ มันบ่คือผักจากท้องตลาด พี่น้องเอ้ย คันมีโอกาสก็ ซื้ออยู่ซื้อกินก็คือหาซื้อสัตว์ผักปลอดสาร หาเจ้าของสวนที่เขาเฮ็ดคล้ายๆผมนี่เด้อซื้อกิน นำชุมชนนำหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านในอนาคตต้องมีคนเฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันเป็น ผักปลอดสาร อาหารปลอดภัย มันปลอดภัยเบิดทุกอย่างนะครับ อยู่เดี๋ยวผมสังเกตเบิ่ง เพราะว่า กิน กินเข้าไปแล้วมันมีรสชาติมันหวานมันแซ่บ มื้อนี้ก็สิให้มาเบิ่งว่า ผมสูบน้ำเอาปลาอีกแล้วครับ น้ำบ่อนี่ ตอนที่ผมติดเครื่องใหม่ๆผมบ่ได้อัพอัพโหลดคลิปลง พูดนะครับ ระดับน้ำมันอยู่ประมาณ ประมาณเมตรสองเมตรพู้นแหละครับเดี๋ยวที่ผมสูบลงไปเมื่อคืน คืนหนึ่งกับเนี่ย มื้อนี้กับตอนนี้กับบ่ายสามแล้วบ่ายสองบ่ายสามแล้ว เนี่ยยุบลงมาขนาดนี้ครับ อยู่ในเนี่ย ตอนนั้นน่ะลูกชายผมมาตกเบ็ด ได้ปลากดคัง ตัวละร่วมสิบกิโลครับ อยู่นี่อยู่บ่อนี่ มันมีปลาใหญ่ผมเลี้ยงไว้หลายปีแล้ว ที่มันเหลือจาก เจ้าของหลายๆคนที่เขามาใช้บริการร่วมกันกับผมครับ เนี่ยครับ ปีนี้ก็เลยตัดสินใจสูบ เพราะว่า ถ้าบ่สูบ มันก็สิบ่ได้ปลา ก็เลยตัดสินใจสูบครับ แต่น้ำก็รั่วจังเลยข้างตลิ่ง จักสิเฮ็ดจั่งใดครับ จะ สูบ พอดีผมไปซื้อปั๊ม ปั๊มหอยโข่งหน้าหกมาครับ แต่สายทรงกันหน้าสิบ หน้าสิบหรือหน้าแปดเนี่ย อัดมาเต็มเลยครับ ปั๊มตัวนี้ เครื่องที่ใส่ ชุดมันนี่สิบหกแรง หนักพอสมควรครับ ผมลองตึงสายพานแหละให้มันตึงจัดๆนี่บ่ไหวเลย เครื่องผมแทบไปบ่ไหวเลย ควรตั้งเลยครับ เนี่ยน้ำผมสูบขึ้นนึงก็เออขึ้นหลายแล้วครับ โอ้ ที่ล้นมาตรงรถผมเลยตัวนี้ ซึมมาแล้วครับ ผมดันไว้ มื้อนี้เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งว่า ในบ่อปลาในสระน้ำ ที่ผม เลี้ยงปลาไว้มันเป็นยังไง บรรยากาศ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดสามร้อยหกสิบองศาให้เบิ่งในบ่อนะครับ ไปครับพี่น้อง ผมก็ย่างไปเรื่อย ภาพอาจสิสั่นไหวหน่อย นะครับ อืม ภาพพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศา มือนี้ใส่ไม้เซลฟี่ ภาพคงที่ดีหน่อยแล้วครับ อ่ากำลังย่างไปครับ เนี่ยสมัยก่อน มันจะเป็นลานลงไปยังไงครับ เอารถลงไปได้ เคยได้ปรากฏครั้ง ตัวละห้าโล ตัวละเจ็ดโลก็อยู่แถวนี้แหละครับ โอ้ น้ำแห้งหลายแล้วครับ โอ้ มีปลาหลงบ่ออยู่ พวกหลงที่เนี่ยเมื่อคืนนี่ นี่แหละครับพี่น้อง คาดว่าคืนนี้น่าที่ ได้ดับเครื่องประมาณเที่ยงคืนน่ะผมคงต้องดับ เพราะว่า มื้ออื่นคงสิได้ทำการจับปลา บ่ได้สูบมาหลายปีแล้วครับ ร่วมสิบปีแล้ว ผมป่วย ผมสุขภาพบ่ดีก็เลย บ่ได้สูบ ปีนี้ มีโอกาสก็เลยจัดการเลยครับ มันมีหอยอหย่างหน่วยน้อยๆก้นแหลมๆเนี่ยผมบ่รู้ แต่ว่ามันเป็นอาหารของปลาไปนำในโตเดะ เห็นเขาว่า ปลามันกินแคลเซียมมันก็กินหอยนี่แหละครับ โอ้ น้ำลงมาบ่ต่ำกว่าร่วมสองเมตรเลยนะ มื้อ มื้อวานนี่น้ำอยู่ระดับสูงพอสมควร คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่ง ยี่สิบสี่ชั่วโมงปั๊มหน้าหก ได้ผลดีอยู่ครับ แฮงดี ปั๊มตัวนี้ ผมซื้อมาลงทุนมาเฉพาะตัวปั๊ม สี่พันกว่า บ่รวมอุปกรณ์พ่วง รวมเบ็ดเสร็จตัวเก้าพันกว่าเกือบหมื่นครับ ปั๊มชุดเนี่ย ทั้งสายส่ง ทั้งข้อต่อ ต่อให้มันลงไปเลิกๆ ข้อต่อมันมีแยกขายครับ เป็นท่อน ท่อนละพันกว่าบาท ดีคือกันครับ ระบบที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมว่ามันเข้าท่าอยู่ครับ เนี่ย ถนนมีคนสัญจรเห็นบ่ ขี่รถผ่านไปนะพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศดีครับอยู่เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีแท้บรรยากาศ บ่ต้องห่วง ครับผม แดดบ่ค่อยดี ตอนนี้น้ำ น้ำสำหรับ อ่า ใส่บ่อกุ้งบ่อปลาซิวก็บ่เพียงพอ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งครับ มีปัญหาอยู่ของผม อืม โอ้ น้ำขึ้นหลายแล้วครับ ว่าแม่นน้ำน้อยๆ มันบ่น้อยเด้ครับเนี่ย สาลูกนี้จนสิเต็มแล้ว หนุนขึ้นมาสูงเติบแล้วครับ พาไปเบิ่งบ่อไอ้ปลาซิวว่าน้ำมันเพียงพอบ่ เมื่อวานนี่ก็เลยมาดันทางทางนี้ลงจักหน่อย ให้น้ำมันบ่ล้นไปทางพุ่น ให้มันลงไปในสระเลยครับ เนี่ยครับ นี่เด้อบ่อปลาซิวผม กับบ่อกุ้งฝอย เอาสาหร่ายมาปลูกไว้ก็จักเป็นจั่งใด บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อแล้ว เนี่ยครับ น้ำก็ยังบ่พอ น้ำบ่ค่อยไหลครับ แดดบ่มี ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ